รู้กินตอนไหน มาแล้ว ค่อยๆมาแล้วครับ อ่า มาแล้วมาแล้วครับ แต้มแรกผ่านไปนี้แต้มที่สอง มาแล้วครับ มาดูกัน นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ ครับ ค่อยๆดูกัน มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วค่อยๆมา อ่าอ่า นี่เล่นสายนะครับ
หนักไหม ถ้าว่ามันหนักติดแล้วมือติดก็ต้องดึงช่วยขึ้นมาแล้ว
มาแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ ว้าวสายใหญ่นะครับว้าวนี่ แหวกก่อน กันพลาดครับ มาอีกแล้วนี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ มาตามพันพันพี่นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
นู่นครับ แล้วก็นู่นนะครับอ่าเมียพานบ้านนอกนะครับอยู่ด้านนู้น
สวัสดีค่ะ
นู่นครับ วันนี้ผมก็ตาม ตามกันมาทำอะไรนะครับ
พาคนเกาะมาหาปลาไหลครับ ไปครับ
ไปครับผมไป มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ก็นี่ครับ พานพี่ก็นำทางไปแล้ว วันนี้ที่เรามาก็ มาแย่ รูปลาไหลนะครับไม่รู้เขาหากันยังไงแต่ยังไงก็ มาลุ้นมาชมกัน ไปครับผม ตอนนี้กำลังหาอยู่ มาครับตอนนี้ก็ เจอแล้วครับลักษณะที่ก็อยู่ก็อยู่ริม นี่นะครับ อยู่ริมริม นี่ครับรูที่เห็นเจอแล้วครับ จะมีตัวหรือเปล่ามาครับเดี๋ยวมาดูกัน อืม มาครับมาลุ้นกัน มาครับมาเริ่มกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมวิถีพาสีพา ออกมาเที่ยวหาแย่รูปลาไหลกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาหมายใหม่ นี่ครับที่มากับผมด้านหลังก็ในบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
ในบ้านบ้าน
โอเคครับเดี๋ยว ก็ วันนี้เตรียมเบ็ดมาสามตานะครับ เดี๋ยวแย่ไว้ก่อน เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เดินเลาะหา ไปเรื่อยนะครับ หารูใหม่ไปครับผม ไปครับตอนนี้ก็แย่ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวไปหารูใหม่กันต่อ ป่าค่อนข้างรกครับไปครับผม
นะมันเหยียบตรงเนี้ยมันเลยโดนนั่นมัน
มาครับตอนนี้ก็ ขณะเดินหารูนะครับพอดี
มันจะไม่
หนูนะครับเมียพาบ้านนอกก็ น่าจะเห็นตัวแล้วนะครับ
กด
ได้ไหมเอ่ย
ขอขอไม้หน่อย
อ๋อฟาวนะครับ มามีดึงสาย
ดึงไปเรื่อยๆแล้วดึงเรื่อยๆแล้ว
มารอลุ้นกัน กำลังดึงนะครับ รอแป๊บนึง ให้ดึงให้ดีก่อนเดี๋ยวเรากระตุก ไปแล้วครับ ค่อยไปเรื่อยๆ มาแล้วครับ ดู
ค่อยๆดึง
นะครับ ค่อยๆดูกัน มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วค่อยๆมา อ่าอ่า มีเล่นสายนะครับ
หนักไหม
นี่
ถ้าว่ามันหนักติดแล้วมือติดก็ต้องดึงช่วยขึ้นมาแล้ว
มาแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ ว้าวสายใหญ่นะครับว้าวนี่ มาแล้วเด็ดเลยนะครับ โอ้โห บิ๊กเลยตัวนี้ โอ้โห มานี่ จะจะเลย แจ๋วนะครับ ครั้งแรกนะครับที่มานี่ ครั้งแรกได้ตัวใหญ่ก็เด็ดอยู่ โอ้โห
ตัวนี้ไม่ต่ำจากห้าหกขีดนะ
อาจจะถึงว่า
ก็ถือว่าฝีมือใช้ได้อยู่ฝีมือยังไม่ตก กลับมาใหม่ <laughs>
เดียวเลยครับ <laughs> แจ๋วแล้วครับ ตัดสายเบ็ด ก็ใส่ถุงอวนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็
ตัวนี้ไม่น่าจะต่ำจากหกขีดไม่บ้างเนี่ยตัวนี้
อ่าฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ไปดู แย่รูต่อไปนะครับ ไปไปลุ้นด้วยกันไป ตัวที่สองแล้วครับ มาดูกันเลย โอ้ย มาครับ ไม่รู้ตัวเล็กตัวตัวใหญ่มาครับ โอ้ตัวนี้เล่นสายอยู่ อืม มาแล้วครับ มา มาดูกัน มาครับมาเรื่อยๆ เปิดกล้องแทบไม่ทันนะครับตัวนี้ไม่รู้กินตอนไหน มาแล้ว ค่อยๆมาแล้วครับ อ่า เอาแล้วมาแล้วครับ แต้มแรกผ่านไปนี้แต้มที่สอง มาแล้วครับ มาดูกัน นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ แหลมเลยครับตัวนี้ สุดๆไป ตัวที่สองมาแล้ว โอ้โห ใหญ่กว่าตัวแรกอีกตัวนี้ โอ้โห สุดๆครับ โอ้ ไซส์บิ๊กเลย อ๋อ ถือมาครั้งนี้ ไม่ฟาวนะครับ สุดๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อ โอ้ ใหญ่กว่าตัวแรกอีกอะ
ดึงไปจนสุดแล้ว
มาครับ หนุนหนึ่งตัว
สุดแล้วสุดแล้ว กระตุกตุกหน่อยตุกตุก ปึ๊กพอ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 ดึงแค่นั้นแหละ
นี่ โอเค
โอ้โหตื่นเต้นไปกับเขาด้วย
มาครับมาดูกัน
เอามือล่วงมือล่วงหน่อยดีกว่ามั้งเปิดความปลอดภัย ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องรีบ
เต้นนะครับ
ครั้งแรกอะแต่โคตรหมานอะ
ครั้งแรก ลุ้นมา ช่วยกันลุ้นกับผมเลย โอ้ นี่ แตกก่อน กันพลาดครับ มาอีกแล้วนี่ ไปนี่นะครับ สามแต้มแล้วนะครับวันนี้ ตัว มือใหม่นะครับมาวันนี้ แย่แบบมั่วๆ สุดๆครับวันนี้ โอ้ คุ้มนะครับ อุ้ย โอ้หลุด หลุดจากตาเบ็ดแล้วนะครับ ครับกดถุงอ้วนก่อน ไหนเอ่ย นี่ละ อยู่ที่นี่ละ ร้อยแล้วครับ นี่ สามแต้มไซส์ใหญ่ๆกันเลยวันนี้ โอ้โหสุดๆครับ นี่ครับดูกันชัดๆเลย มาครับเดี๋ยวเรามาดู ผลงานที่ว่าเราไปแย่มานะครับ
คือ วันนี้ขายหน้าแบบหลับขาบเลยนะครับ มา มาดูกันหน่อยว่าของใครจะสุดยอดกว่ากัน คุยถูกของเขา ก็นี่ครับผลงานที่ไปด้วยกันกับพรานน้องแต่ดู
นี่ครับ
<laughs> มือใหม่กับมือเก่านะครับ <laughs> แพ้ลาบข่าวครับวันนี้ ก็ สมกับที่ว่าอยากกินกลับมาจากเกาะแล้วไปหาคือ
ผม
แก้วเลยไม่มีพลาด
ไม่มีพลาดเลย
คือวิชาเก่าเนี่ยยังค้างอยู่ในตัว
ครับ
<laughs> มาครับเดี๋ยวเราลองมาชั่งกันดูว่า แต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ของ พันน้องก็ชั่งก่อนของพันมืดเอาทีละตัวดีกว่า
ตัวยัง
หรือจะให้โชว์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวโชว์เล่นๆไปอ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเลยนะครับตัวแรก เป็นของผม ที่ได้มา จับถุงวนไว้หน่อยๆ เท่าไหร่
สี่ขีด
สี่ขีดโอ้ สุดยอดครับสี่ขีดแต่ยังไม่จบคลิปนะครับเดี๋ยวพอช่วงเย็นผมอาจ จะไปกู้แล้วเผื่อว่าจะมีจะหมานเพิ่มเติมอีกแล้วก็เดี๋ยวพาน้องเขาก็จะไปกู้ของเขาเหมือนกัน ตอนเย็นแต่ตอนนี้ขอสรุปคลิปนี้ก่อน ว่าได้กันเท่าไหร่มาเอาเอาออกช่างทีละตัว ไล่ๆดู
มาครับเอาตัวใหญ่เลยนี่
อืม
ชั่งกันเลยครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวตัว จับสายนิดนึงครับตัวแรก สามขีดครึ่งนะครับ มาดูตัวต่อไปเลย ที่สองกัน นี่ นี่ครับดูตัวนี้ หกขีดนะครับ ตัวนี้ งั้นดูอีกรอบ ดูกันจะชัดอีกรอบหนึ่ง อ่าหกขีดนะครับ มา มาครับดูตัวสุดท้าย ก็จะ ได้เท่าไรมาครับนี่
นี่
นี่ตัวนี้นะครับ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดนะครับโอ้โห สุดเลยวันนี้
มาลองน้ำหนักรวมดูเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวเรามาชั่งรวมกันทั้งหมดสามตัวนะครับ
ไม่อยากจะพูด
นี่มาครับมาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง นี่รวมครับสามตัวที่ได้
ไม่ต้องรวมของอ้วนเลยป่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน อ่ากิโลเจ็ด
กิโลเจ็ดนะครับทั้งหมดที่ได้
สามตัว โอ้
เจ็ด ถือว่าเปรียวนะครับวันนี้
ดูครับ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดครับ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยวันนี้ที่มา ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นครับ <laughs> แต่ตัวแรกก็แหมตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับวันนี้ ถือว่ามาแบบ คุ้มค่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ <laughs> มันหมานแล้วนะครับ
มาครับมาดูไซส์ นี่นะครับของพานพี่ก็หนึ่งตัวของผมก็สามตัวครับที่ได้ มาวันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ เด็ดอยู่วันนี้